ช่องจูจุ๊บ6395 แนวทางเลขเด็ดสวัสดีค่ะ แอดก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ แนวทางหวยฮานอยของแอดก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรนะคะ สูตรแรกเน้นวิ่งรูดตัวเจาะทั้ง 9 ชุดนะคะ ส่วนสูตรที่ 2 นี้ก็คือจะเน้นชุดวิน 2 ตัวในตารางเลขวัดดวงนะคะ ก็จะจับกันได้ทั้งหมด 15 ชุดนะคะ ก็ก่อนที่จะมาดูแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะคะ ย้อนไปดูแนวทางหวยฮานอยของเมื่อวาน พร้อมกับผลการออกรางวัลหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยด้วยนะคะว่าออกอะไร และแนวทางของแอดจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ เรามารับชมพร้อมกันเลยนะคะ สูตร 1 นะคะ แนวทางเมื่อวาน เน้นวิ่งรูดนะคะ เด่น 9 รอง 6 นะ เรามาดูฮานอยแรกค่ะ ฮานอยแรกนะคะ ฮานอยพิเศษ บนออก 280 ล่างออก 66 ค่ะ บนไม่เข้านะคะ ส่วนล่างนี้มา 6 ทั้ง 2 ตัวเลย เข้าตัววิ่งนะคะ ตัวรอง ทีนี้เลขเบิ้ลแอดจะไม่เจาะนะคะ อย่างที่บอกต้องติดเบิ้ลกันเอาเองนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดรูดก็เข้าเช่นกันค่ะ เท่ากับเข้าวิ่งรูดนะคะมาดูฮานอยที่ 2 ฮานอยปกตินะคะผลรางวัลออกบน 996 ล่างออก 28 ค่ะตัวเด่นเข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะคะตัวเด่นเข้าตัวหนึ่งตัวรองเข้าตัวหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าเลขวิ่งเข้าทั้ง 2 ตัวเลยเท่ากับว่าฮานอยปกตินะคะ เข้าตัววิ่ง 2 ตัวเลยนะคะเรามาดูเลขเจาะค่ะ ว่ามี 96 ไหมเข้าตัวเด่นเลยนะคะ ออกตัวตรงเลยค่ะ ถ้าได้รูดก็เข้าเช่นกันนะคะรูด 9 รูด 6 ก็เข้าเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดรูด 9 รูด 6 เข้าทั้ง 9 ทั้ง 6 เลยนะคะ ก็แนวทางฮานอยปกตินี้เข้าตรงๆเลยนะอ้อลืมไปเข้าวิ่งวิ่งด้วยนะเนี่ย เข้าวิ่งอีกตัวหนึ่งคือถ้าวิ่งอย่างเดียวก็เข้านะคะ ทีนี้มันมาเลขหลักร้อยด้วยนะคะ 9 ก็เข้าวิ่งอีก ก็วิ่งรูดแล้วก็วิ่งได้เช่นกันค่ะมาดูข้างล่างนะคะ 28 ไม่เข้านะคะ หลุดนะ มาดูฮานอย VIP ค่ะ 3 ตัวบนออก 673 ล่างออก 01 ค่ะ มี 6 มาหลักร้อยนะ ก็เข้าวิ่งตัวรองนะคะ แต่ถ้ารูดไม่ได้นะพอมาหลักร้อยนะคะ ก็เข้าแค่วิ่งนะ ชุดนี้เข้าวิ่ง สรุปแล้วนะคะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนะคะ ตัวที่แอดเน้นมีไหม696 ไม่มีนะคะ โอเค สรุปแล้วนะคะ สูตรหนึ่งนี้ก็เข้าดีอยู่ค่ะ โดยเฉพาะ วิ่งตัววิ่งนะคะ 9 กับ 6 มาทั้งคู่เลย รู้สึกว่าก็จะเข้าดีเกือบทุกวันนะคะ ก็ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ ที่แอดเคยบอกเป็นหัวใจหลักของสูตรที่ 1 ก็ทั้ง 3 ฮานอยก็เข้าเช่นกันฮานอยพิเศษมาล่าง 66 ออกเบิ้ลนะคะ ก็จะเข้าวิ่งรูดนะ ฮานอยปกติเข้าวิ่ง เข้าตัวเจาะ 96 แล้วก็เข้าวิ่งทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ ตัวเด่นตัวรอง 9 กับ 6 ส่วนฮานอย VIP เข้าวิ่งตัวเดียวคือ 6 นะคะ มาบน ก็ตามนี้เลยนะคะ ผลการออกรางวัล ของสูตรของ 3 ฮานอยนี้นะคะ เทียบกับสูตรที่ 1 ของแอดนะคะ ยังไงก็ผิดถูกขออภัยด้วยนะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีด้วยนะคะ ในสูตรที่ 1 นี้นะ เดี๋ยวเรามารับชมสูตรที่ 2 กันนะคะ ผลการออกรางวัล ทั้ง 3 ฮานอยเทียบกับสูตรที่ 2 ของเมื่อวานของแอดกันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของเมื่อวานสูตร 2 กันต่อเลยนะคะ พร้อมกับผลการออกรางวัลทั้ง 3 ฮานอยนะคะ เรามาดูกันว่าสูตร 2 เข้าไหมนะคะ เลขในตาราง 6 ตัวนะคะ จับวิน 3 ตัวว่าเข้าไหม ฮานอยพิเศษ 3 ตัวบนออก 280 ไม่เข้านะคะ ถ้า 3 ตัว ฮานอยปกติ 996 ไม่เข้าค่ะฮานอย VIP ออก 673 ก็ไม่เข้าเช่นกัน วิน 3 ตัวไม่เข้านะคะ ทีนี้เรามาดูวิน 2 ตัวบ้างค่ะว่าเข้าไหม 80 กับ 66 ไม่เข้า ไม่เข้านะคะ 96 กับ 28 ก็ไม่เข้าอีก มาดูฮานอย VIP นะคะ 73 กับ 01 73 ไม่เข้า เข้า 01 นะคะ 0 กับ 1 แล้วก็เข้า แถวแรกค่ะ ตัวที่แอดเน้นชอบไม่มีนะคะ โอเค ก็สรุปแล้วผลรางวัล ทั้ง 3 ฮานอยเทียบกับสูตร 2 ของแอดเมื่อวานนี้ เข้าเพียงฮานอย VIP นะคะ มาล่าง 01 นะ มาแถวแรกเลยค่ะ เป็นชุดวิน 2 ตัวนะ ชุด 3 ตัวไม่เข้านะคะ ก็ถือว่ายังไม่หลุดนะคะ ยังเข้าอยู่ แต่จะเข้าฮานอยไหนก็ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะ ส่วนท่านใดที่ไม่ถูก อาจจะตามไม่ถึงฮานอยสุดท้ายก็อย่าว่ากันนะคะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมแนวทางหวยฮานอยทั้งสองสูตรในวันนี้กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอย งวดวันที่ 1 เมษายน 2564 นะคะ ในสูตรที่ 1 กันต่อเลยนะคะ สูตรนี้จะเน้นวิ่งรูดตัวเจาะทั้ง 9 ชุดนะคะ แนวทางสูตรที่ 1 นะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ เด่น 6 รอง 9 ค่ะ ก็จะมีจับชุดเจาะทั้งหมด 9 ชุดนะคะ แบ่งเป็นตัวเด่น 3 ชุด ตัวรอง 3 ชุด ตัวกัน 3 ชุดนะคะ ตัวเด่นนะคะมีเลข 6 4 6 7 และ 69 ค่ะ ตัวรองนะคะมี 90 94 และ 97 ค่ะ ส่วนตัวกันนะคะมี 60 91 และ 95 ค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ จะดึงออกมาจาก 9 ชุดนี้ ดึงมาเพียงแค่ 4 ชุดเท่านั้นนะคะที่แอดชอบนะ ตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ มี 4 ชุดนะ คือมี 64 ก็คือตัวนี้นะคะ 69 คือตัวนี้ 94 นี่นะคะ และ 91 ค่ะ 4 ชุดนี้นะคะ เป็นเลขที่แอดชอบมากเป็นพิเศษนะคะสำหรับสูตร 1 นะคะ ท่านผู้ชมจะไม่ชอบตามแอดก็ได้นะ ถ้าชอบวิ่งรูดสายวิ่งสายรูดตามนี้ค่ะ ถ้าชอบชุดเจาะ 9 ชุดตามนี้ ถ้าชอบเพียงแค่ตัวเด่นแค่นี้ ตัวรองแค่นี้ ตัวกันแค่นี้ก็ตามนี้เช่นกัน แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบสูตรนี้ก็ตามนี้เลยนะ ทีนี้ ก็จะมาดูแนวทางสูตรที่ 2 กันต่อเลยนะคะ สูตรที่ 2 นี้จะเน้นชุดวินนะ มาดูกันต่อเลยค่ะ มาดูแนวทางหวยฮานอยสูตรที่ 2 กันต่อเลยนะคะ เป็นการจับชุดวินนะคะ 2 ตัวในตารางเลขวัดดวงทั้ง 6 ตัวนี้นะคะเรามาดูเลขวัดดวงกันก่อนค่ะ มีเลขอะไรกันบ้างนะคะ มีเลข 3 เลข 8 เลข 0 เลข 9 เลข 2 และเลข 1 ค่ะ นำมาจับวิน 2 ตัวนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 15 ชุดตามนี้นะคะ มาดูบรรทัดแรกกันค่ะ แถวแรกเลยนะคะ มีเลข 38 30 39 32 และ 31 ค่ะ แถวที่ 2 นะคะ มี 80 89 82 และ 81 ค่ะ แถวที่ 3 นะคะ มี 09 02 และ 01 แถวที่ 4 มี 92 91 แถวที่ 5 นะคะ มี 21 นะคะ ทั้งหมด 15 ชุดนี้นะคะ จับชุดวิน เรียกว่าดวงในตารางออกมานะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะจับ 3 ตัวจับกันเอาเองนะคะ เพราะแอดจะจับเพียงแค่ 2 ตัวเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ทีนี้แอดจะดึงตัวที่ชอบออกมาเพียง 6 ชุดนะคะ จาก 15 ชุดนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าแอดชอบตัวไหนบ้างนะคะ 6 ชุดนะคะ เป็นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษนะ ดึงมาจาก 15 ชุดนี้นะคะ ก็มีเลขอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ มี 38 นะคะ 89 ตัวนี้นะคะ 02 91 82 อยู่ไหนเอ่ยตัวนี้ และ 32 ค่ะ ครบทั้งหมด 6 ตัวนะคะที่ชอบ ก็ เป็นชุดวิน 2 ตัวนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบ เลข 6 ชุดนี้ของแอดก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าชอบทั้ง 15 ตัวก็ตามนี้นะ หรือจะเลือกตัวที่ชอบออกมาอีกทีก็ได้ค่ะ ก็ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางทั้ง 2 สูตรเลยนะคะ สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะ ที่แอดได้วางคลิปในวันนี้นะคะ ก็ ท่านผู้ชมก็พิจารณาความชอบกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ทั้ง 2 สูตรก็ค่อนข้างเข้าดีอยู่ ก็ค่อนข้างเข้าอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะมาฮานอยไหนเท่านั้นนะ แนวทางทั้ง 2 สูตรนี้นะคะ สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้ทั้ง 3 ฮานอยนะคะ คือฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และฮานอย VIP นะคะ ก็ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดได้เสมอนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะ ก็ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ชอบสูตรหวยฮานอยทั้ง2สูตรนี้นะคะ แอดก็รบกวนท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดลงคลิปมาใหม่ๆค่ะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปของแอดนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามช่องแนวทางเลขเด็ดของแอดด้วยนะ ก็ยังไงก็เย็นนี้เราก็มาลุ้นๆกันเนาะ ลุ้นแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยนะคะลุ้นหวยออมสินหวยรัฐบาลไทย แล้วก็มาลุ้นหวยฮานอยกันด้วยนะคะ เอาว่าแนวทางที่แอดได้วางไว้นี้จะปังอีกไหม จะเข้าดีอีกไหมนะคะ เรามาลุ้นกันเนาะ และขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ